ตั้มเป็นเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปี เขามีแฟนสาวชื่อน้ำฝน ทั้งสองรู้จักกันทางเฟซบุ๊กและได้ตกลงคบกัน แต่ยังไม่เคยเจอตัวจริง มีเพียงวิดีโอคอลเท่านั้น ทั้งสองคบกันเป็นเวลาหนึ่งปีกว่าๆ จึงนัดเจอกัน อีกประมาณสองอาทิตย์ ที่บ้านของน้ำฝน มีการจัดงานวันลอยกระทง น้ำฝนจึงใช้โอกาสนี้ ชวนตั้มมาที่บ้าน เพื่อที่จะพาตั้มมาทำความรู้จักกับพ่อแม่ ตั้มรีบเคลียร์งานและวันหยุด หนึ่งอาทิตย์ก่อนถึงวันลอยกระทง ทั้งสองแทบไม่ได้คุยกันเลย เพราะตั้มต้องควงกะเพื่อที่จะหยุดหลายวัน พอถึงวันที่ต้องเดินทางไปที่บ้านของน้ำฝน ตั้มโทรหาน้ำฝน ปลายสายพูดว่า พี่ตั้มเดินทางหรือยัง ตั้มบอกว่า พี่กำลังซื้อตั๋ว ถึงบ้านน้ำฝนน่าจะเย็นพอดี น้ำฝนบอกว่า ฉันจะรอพี่ที่หนองน้ำหมู่บ้านนะ แล้วสายก็ถูกตัดไป ตั้มโทรอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีสัญญาณ แต่ตั้มก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะรู้รายละเอียดการเดินทางแล้วว่าต้องไปที่ไหน ในขณะเดินทาง ตั้มที่เพิ่งออกกะมา ก็ได้นอนหลับตลอดทาง ตั้มฝันเห็นน้ำฝน มายืนรอที่ท่ารถตู้ เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด ทำให้ตั้มสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผู้โดยสารที่นั่งข้างๆ บอกตั้มว่า ตั้มนอนละเมอ พูดถึงชื่อน้ำฝนน้ำฝนตลอดทาง ตั้มคิดว่าตัวเองคงตื่นเต้น ที่จะได้เจอน้ำฝน จึงไม่คิดอะไร แล้วนอนต่อ เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ก็ถึงปลายทาง ตั้มลงจากรถตู้ แล้วบอกวินมอเตอร์ไซค์ว่า ไปที่หมู่บ้านลดาวัลย์ ไปตรงหนองน้ำที่เขาจัดงานลอยกระทง พี่วินได้พาตั้มไปส่ง พอถึงที่หมาย ตั้มโทรศัพท์หาน้ำฝน โทรยังไงก็ไม่มีสัญญาณ แล้วจู่ๆก็มีเสียงข้อความดังขึ้น เป็นข้อความจากน้ำฝน บอกให้เดินไปสุดหนองน้ำ ตั้มเดินไปตามที่น้ำฝนบอก เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลัง ในมือถือกระทง ตั้มจึงจำได้ว่า นี่คือน้ำฝน จึงได้วิ่งเข้าไปกอดจากด้านหลัง ตั้มเอะใจ เพราะตัวน้ำฝนเย็นมาก จึงถามว่า น้ำฝนไม่สบายหรือเปล่า ทำไมตัวเย็น น้ำฝนบอกว่า เปล่าจ้ะพี่ ฉันไม่ได้เป็นอะไร พวกเรารีบไปลอยกระทงกันเถอะ จากนั้น ตั้มช่วยถือกระทงและจุดธูปเทียน แล้วทั้งสองก็ร่วมกันอธิษฐานขอพร ตั้มอธิษฐานในใจว่า ขอให้รักครั้งนี้เป็นรักแท้ด้วยเถิด ส่วนน้ำฝน อธิษฐานว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราทั้งสองเกิดมาคู่กันอีกครั้ง ตั้มได้ยินจึงหันหน้ามองน้ำฝน ใบหน้าของน้ำฝนเต็มไปด้วยน้ำตา เธอกำลังร้องไห้ ตั้มกอดและปลอบน้ำฝน แล้วน้ำฝนก็พาตั้มเดินไปที่บ้านซึ่งห่างออกไปประมาณสามร้อยเมตร ระหว่างเดินทาง ตั้มชวนน้ำฝนคุยตลอดทาง แต่น้ำฝนไม่พูดอะไรเลย พอเดินไปสักพัก พบว่า ที่บ้านหลังหนึ่งมีงานศพ ตั้มจึงหันมาถามน้ำฝนว่า แถวบ้านมีคนเสียชีวิตหรอ น้ำฝนยืนนิ่งไม่พูดอะไร ตั้มนึกขึ้นได้ว่า น้ำฝนเคยบอกว่า ถัดจากหนองน้ำมา บ้านของน้ำฝนอยู่หลังที่สี่ ซ้ายมือ เป็นบ้านชั้นเดียวสีฟ้า ตั้มถึงกับยืนนิ่ง เพราะบ้านที่จัดงานศพ เป็นบ้านหลังที่สี่ ชั้นเดียว สีฟ้า ทันใดนั้นเอง มีลุงคนหนึ่ง เดินมาสะกิด พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม มาจากไหนหรอ หน้าตาไม่เหมือนคนที่นี่ ตั้มรีบแนะนำตัว บอกว่าเป็นแฟนน้ำฝน ตั้มได้หันไปทางน้ำฝน พบว่าน้ำฝนหายไปไหนไม่รู้ ลุงพูดต่อว่า น้ำฝนเอ้ย แฟนเองมาส่งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ จากนั้นลุงก็ได้จูงแขนตั้มเข้าไปในงาน ตั้มยังไม่ทันตั้งตัว ก็มาถึงหน้าบ้านที่จัดงานศพ ตั้มหยุดเดิน ยืนอึ้ง พูดอะไรไม่ออก เหมือนกับคนสติแตก น้ำตาคลอ แล้วร้องไห้ เพราะภาพที่อยู่ตรงหน้า คืองานศพของน้ำฝน ตั้มทรุดลงกับพื้น แล้วคนที่รับสายส่งข้อความ และพาตั้มไปลอยกระทง คือวิญญาณของน้ำฝนหรอ ตั้มบ่นพึมพำ แล้วพ่อแม่ของน้ำฝนก็เดินมาหาตั้ม ถามตั้มว่า ตั้มใช่ไหมลูก ตั้มพยักหน้าพลางร้องไห้ แล้วแม่ของน้ำฝนก็นั่งลง ปลอบและกอดตั้ม แล้วพูดว่า น้ำฝนไปสบายแล้วลูก หลังจากเศร้าโศกอยู่พักใหญ่ ตั้มตั้งสติ แล้วถามถึงเรื่องน้ำฝน กับพ่อแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ของน้ำฝนเล่าว่า เมื่อ สามสี่ วันก่อนหน้านี้ น้ำฝนได้ขับรถไปที่อำเภอ แล้วเกิดอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุก น้ำฝนอาการสาหัส แล้วได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา น้ำฝนเคยบอกกับแม่ว่า จะพาตั้มมาหาพ่อแม่ ในวันลอยกระทง ไม่คิดว่า น้ำฝนจะมาจากไปก่อน น้ำฝนพูดถึงตั้มให้แม่ฟังตลอด น้ำฝนเฝ้ารอวันที่จะได้พบตั้ม ตั้มเสียใจมาก และร้องไห้หนักมาก ทำใจไม่ได้ เพราะตั้มรักน้ำฝนมาก การที่มาเจอกันครั้งนี้ ตั้มเตรียมแหวนมาเพื่อขอน้ำฝนแต่งงาน ไม่คิดว่าจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ หลังจากตั้งสติได้แล้ว ตั้มจึงอยู่ช่วยงานศพของน้ำฝน และได้บวชให้กับน้ำฝนเป็นครั้งสุดท้าย ถึงแม้ว่าตั้มและน้ำฝน จะคบกัน แบบไม่ได้เจอตัวจริง แต่ตั้มก็มีความจริงใจ และรักน้ำฝนเหมือนกับคู่รักอื่นๆ เรื่องนี้จบลงแล้ว ขอบคุณที่รับฟังและติดตาม